แป้งไม่เคยรับเงินเดือนแม้แต่บาทเดียว แม้แต่บาทเดียว ไปเช็คได้เลย
มาดามแป้งคนเก่งไม่เคยรับเงินเดือนเลยสักบาท พร้อมทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างเต็มที่ ขณะที่คนตั้งเงินเดือนให้ตัวเองชำเดือนละหนึ่งล้าน
ท่านรับเงินเดือนในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ทั้งเงินเดือนจากสมาคม และจากบริษัทไทยลีก รวมทั้งสองที่เดือนละหนึ่งล้านบาท
บอกเลยไม่เคยเห็นมาดามแป้งในโหมดไฟแบบนี้มาก่อน สิ่งที่มาดามแป้งกำลังทำไม่ใช่เพื่อตนเองแต่เป็นเพื่ออนาคตของทีมไทยเลยก็ว่าได้ เวลามาดามแป้งมาสนามแต่ละครั้งก็มักจะเป็นกระแสอยู่เสมอ กับความโดดเด่นแบบตะโกนออร่าเปล่งประกายสุดๆ แต่งน้อยแต่ดูดีมาก ด้านรถที่มาดามแป้งขับก็บ่งบอกถึงสถานะความร่ำรวย ยังไม่รวมกระเป๋าและเครื่องประดับเป็นไฮโซตัวจริงที่ไม่โอ้อวดใช้ชีวิตธรรมดาแถมไม่ถือตัวอีกด้วยน่ารักเป็นที่สุดเป็นที่รู้กันว่ามาดามแป้งเธอรวยระดับหมื่นล้านเป็นเจ้าของกิจการหลายอย่างมาก แต่ก็เลือกที่จะสละเวลามาดูแลบอลไทย จนถูกยกให้เป็นนางฟ้าแห่งวงการลูกหนังที่นอกจากจะทำด้วยใจไม่รับเงินเดือนแล้ว มาดามแป้งก็มักจะอัดฉีดบรรดานักเตะแบบจุกๆอยู่เสมอ ไม่แปลกใจเลยที่เธอจะเป็นที่รักของทุกคน มาดามแป้งคือแรงบันดาลใจของผู้หญิงยุคใหม่ที่สามารถทำได้ทุกอย่างทั้งงานนอกบ้านและในบ้าน เพราะหน้าที่ภรรยาและคุณแม่ของเธอก็ไม่ขาดตกบกพร่องเลยซึ่งคุณเอคู่ชีวิตของมาดามแป้งนั้นก็คอยเคียงข้างให้กำลังใจกันไม่ห่าง เป็นคู่ครองที่เสริมบารมีให้กันจริงๆ ขนาดที่น้องปางลูกสาวคนเดียวก็เก่งถอดแบบคุณแม่มาเลย เริ่มเข้ามาช่วยงานคุณแม่ในหลายด้านรวมถึงการดูแลทีมฟุตบอลด้วย เรียกได้ว่าชีวิตของมาดามแป้งเธอ complete ทุกอย่างด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่ก็ยอมเหน็ดเหนื่อยเพิ่มมาทำเพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ก็ยิ่งน่าชื่นชมเข้าไปอีกและที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงจะเป็นงานปาร์ตี้ปีใหม่ของมาดามแป้งกับเรานางเอกตัวท็อปของวงการ ที่แต่ละปีเธอก็แจกของขวัญแบบยิ่งใหญ่ ทั้งเงินหนึ่งล้านบาท ทองคำหนักสามสิบบาท ต้องบอกเลยว่าถ้ามาดามแป้งเธอได้รักใครแล้วก็พร้อมมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กันเสมอโดยหลังจบการแถลงข่าวทั้งน้ำตาของมาดามแป้งนั้น ทีมงานก็ไม่รอช้าพากันมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเช่นเดียวกับชาวเน็ตที่พากันเม้นขอบคุณและพร้อมจะเคียงข้างมาดามแป้ง เธอเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่สุดแล้วค่ะ
และขอกำลังใจจากแฟนบอลและสื่อมวลชนทุกคน เพราะว่ายังไงก็ตามปัญหาเหล่านี้จะต้องถูกแก้ด้วยแป้งและสภากรรมการ
ด้านแอดมินเพจมาดามแป้งก็ได้โพสต์ข้อความถึงบอสสาวว่าอย่าท้อแท้หากโลกไม่ตอบแทนความจริงใจของเราทันที จงเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะย้อนกลับมาหาเราในเวลาที่เหมาะสม ทุกการกระทำที่ซื่อสัตย์จะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จในอนาคต อย่าหยุดเป็นคนดีแม้ว่ามันจะเหนื่อย แต่เชื่อว่ายังมีคนที่เข้าใจและเห็นค่าเสมอ สิ่งที่มาดามแป้งทำในวันนี้จะทำให้คนรุ่นหลังในอนาคตหันกลับมาขอบคุณและภูมิใจกับความสำเร็จที่จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เธอคือหญิงแกร่งที่เข้ามากอบกู้วงการบอลให้ใสสะอาด ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้มาดามแป้งด้วยเช่นกันค่ะ